ค่ะค่อยปกติเอาคนผักคูนะคะ
เตี๋ยวเรือได้ไหม
เตี๋ยวเรือมีนะคะ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้
แป้งมาแป้งมาแล้วไปเอาไอ้เนี่ย น้ำใบเตยอะ
เอาน้ำใบเตย
น้ำใบเตยกับ สาคูในตู้เย็นอ่ะ
จากตรงนั้นแหละ แต่ว่า ไม่ได้ไปตรงนู้นหรอกตรงนี้มันมาก
เอาโดนไปละ
ให้มันใสๆสิรักเอ้ย
ฮะ ใส่แล้วสุกแล้วไง
เนาะ การสู้ที่สมัยก่อน แป้งมันใส ได้เลย
แป้งมั้ง
แป้งมันใส
มันสุกแล้วอ่ะ
ก็นี่มันสุกแล้วจริงแต่ว่าทำยังไงให้มัน ทำขายสมัยก่อน
มันอยู่ที่แป้งมั้ง
มันจะใสกิ๊กเลยนะ แต่ถ้าแบบกรอบมันกรอบนาน
เนี่ยมันสุกแล้วพี่ยุ่งเอาไว้นาน
ยอมรับเลยว่าจะ
อยู่ในช่องฟรีซ
ก็เนี่ย
อยู่ใน
ช่องฟิต
ข้างบนน่ะ
ฮะ
ข้างบนข้างบนอยู่ในช่องฟรีซข้างบน
ออกข้างบน
ไม่เป็นไร ป้าอย่าไปบังเขา
ฮะ
อย่าไปบังเขา
ไม่ใช่เกาะนั้นเกาะป่ะ
เอารองเท้าไปเก็บ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเอากล่องเอาที่ช่องฟรีซมานะข้างบนน่ะ กล่องใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเกาะนี้ก่อนนะ
เออ
น้ำจิ้ม
ใช่ ใช่ อะไรลูกโอ๊ยเตี๋ยวเปล่า
มาเอง
เดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนป้าอย่าเพิ่งเขาถ่ายอยู่ป้ายังไม่ต้องมาวาง
ไหนมาเนี่ย เดี๋ยว
ยายอ่ะ สาคูนะคะคนสาคูไหมคะ มีสาคูด้วยค่ะนึ่งร้อนๆเลยค่ะ มีไส้กุยช่ายก็มีค่ะเอาไส้กุยช่ายเอาไส้ ปกติเอาคนสาคูนะคะ
เตี๋ยวเรือได้ไหม
เตี๋ยวเรือมีนะคะ
ไม่เตี๋ยวเรือก็ได้จ้ะ
ปลาข้าวไม่ช่วยป่ะ ที่ทำให้กระจาย
ป้าเขาจะถ่ายป้าจะลงมาไม่เป็นไรเราทำได้ เขาจะถ่ายไม่เป็นไร คะขายมะพร้าวไหมคะ
ไป
ใช่ มันก็ใจถ่ายรูปได้อะถ่ายรูปกล่องใหญ่กับปรุงห้างอะไรมั่งแล้วมี ของขายแม่ค้าอยู่โซนนี้ใช่ไหมทางนี้ไม่มีแม่ค้าเขาไม่ไปกัน ก็เดินมาของฝั่งนี้ ไม่เป็นไรลูกพูดคำเดียวพอสิไม่ต้องพูดซ้ำ ดูโทรศัพท์มาก ทีแรกอะ